สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอล สบายดียาม สวยๆไก่สิเที่ยงพี่น้องเนาะ พอๆกันกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย อาดลมแห้งอย่างนี้พี่น้องเอ้ยมันเนี่ย วุ่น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 มาอยู่ ว่าสิมาพาดเขาซอยเสาเอื้อยพี่น้องเอ้ยมาเพิ่นพาดเรียบร้อย ฮักก็ หายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพากันหายแล้วเมื่อกี้นี่ ได้จักกระสอบบุญนี่มั้งสอง สี่หก แปดสอบพี่น้องเอ้ย ได้แปดสอบ อ้าวไผไผมาอยู่แล้วนี่นะ อ้าวสบายดีปะลุง
สวัสดี
<laughs> ว้ายเฮ็ดหยังอะไร
ลบแดดครับ
ลบแดด โอ้ คุณเคยละกำลัง ขับรถไถมาพี่น้องเอ้ย มาเอาเขา โอ้พี่เทนคือรอแท้ว่าใส่ตัดผมใหม่คือรอแท้เนี่ย โอ้สุดหล่อเลยสวัสดีครับพะลุง พี่เทนจะเอา จะไล่ควายไปกินน้ำบ่
หายไม่เร็วไปแถวนี้
เดินมาทำไม จะมาขี่รถไถเลยสิ
ไม่
<laughs> เอ้านึกนึกว่ากลับแล้วยังไม่กลับบ่
แต่พรุ่งนี้
นึกว่าจะกลับวันนี้ บัตรหมดวันไหนกันแน่
เก้า
อ๋อนึกว่าวันที่แปด กลับวันสุดท้ายเลย อ๋อนึกว่าเพิ่นกลับเลยได้พี่น้องเอ้ย ฉลองเมื่อคืนนี่เด้นึกว่ากลับเลย อ้าวพี่น้องเอ้ย อ้าวแม่มินนี่ก็มานำหลังอีก <laughs> ลูกพี่โตโน่เนี่ย มาน้ำหลัง โอ้ สามพ่อแม่ลูกเพิ่น ขี่รถไถมาเลยพ่อ ถึกใจน้องกรอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ถึกใจมังกรน้อยอยู่เพิ่นมักขี่รถ โอ้ย ทางอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย ถึกใจ <laughs> เสียงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย
น้องแถวที่เนี่ยเรื่องทำของบ้าน
มารถเบา บ่ยากดอกมารถ นี่ขึ้นมาให้นี่รถ ขึ้นมาให้นี่รถนี่ เออเฮาย่อเอาขึ้นมารถนี่
เสร็จงานเลย
เอา เอาจับกล้องนี่ สบายดีสบายดี มากำลัง
สวัสดีพี่น้อง งูฮะก็เลือกโรงเรียน อีน้อยก็เลือกโรงเรียน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ตัวลงกันนะโอ้ย ไอ้อันนู้นไอ้นู้น
มาม่วนโน่ถ่ายเออดูโน่ โน่ ลืมเลยไอ้โน่บนมาสองสามมือ ห้ามใช้กล้วยมึงตัวไหน กล้วยมันน่ะตัวไหน กล้วยมันน่ะ ไหนใส่ เขายาวนะ เถิกเถิก ตู้เด้ เออ
ออกพอดีเนาะเอาตัวโน่ลองดู ไหนวันนี้ว่ามีแรงไหวไหม
ตัวโน่นะคนเข่าก็ได้มาเสียนะได้ชนะ คนเข่าก็ได้มา เออขับรถคนเข่า ห้าสี่นี่
แปดสอบทั้งหมด
หมดแล้วว่านาที
นะ
ฮะ
เออ
ว่าโพดลาย
เปิด
<laughs> มึงสิได้เอามาเห็ดผู้วะเฮ้อ มึงสิได้เอามาเห็ดผู้วะเฮ้อโน่มึงเห็นบ่ผัวจะเอื้อย <laughs>
มาน่าจะเบรกเมื่อบ่ดู หัวบ่กุ้ง
ขากะลิ้นเนาะอันนี้นะ เอาไปง่อยกับตุกหน้ามัน ได้จักสอบก็ แต่เลยแล้วงานแล้วก็เมื่อรอดทุกเจ้านะ มาทุกเจ้าได้เห็นยังไง พลาด หาย โอ้
ลูกค้าแล้วลูกค้า
เออ <laughs> กระเทยศูนย์ไปแม่โน่พามสาระค่ะ <laughs> ว้าตัวพูน
เอาต่างร้านของมือพร้อมกันแล้ววะ
คนขึ้นบ่รอดอีหยังอะไร
ครับครับก่อนครับก่อน เนี่ยเนาะทับวาวใหญ่น้อยนี่
อาบโนสิตามหายเพชรว่าว เผาสีน้ำเงินกับสีส้ม หนูน้อยฮะก็เลิกโรงเรียน
ร้อนออกไปเนาะ ใช่ได้นี่
มันนั่งโลกมันจะนั่ง
ขี่รถไถ
บ่ได้ขึ้นน้ำไหน ยาดึงมามันติด
น้ำลงมา
ลงบ่
เล่พระราเสียลงนะฮะ
ได้เจอลงเลยได้
รับมาได้เอานะ
มาลง
ได้แน่ จับดีนะจับดีนะพระไปเลยเด้อ จับจับจับ
ขึ้นตัวขึ้นตัว
ไปเลย ไป
<laughs> จับมันไว้เด้อเด้ออย่าป่ามันกันนะ ว่า <laughs> ยังไงก็เตียนขึ้นข้างหน้า <laughs> ลงไปบักหน่อย ลงมาห้ามลงมา
โอ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย ไปนั่ง ไปจับรถจอด
เออม่วน ระวังไงหลัง หัวเสย มักเท่าอุ้มเอ้ย สวยมาพัดลม
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนนะ
โอ้ยบ่ยอมย่างอีก มาลำอาว ยากอยู่ได้หมอกะหักมา หมอกะค้นเข่ามัดเข่าบ่เฮ้ยค้นเข่าบ่มื้อนี่ หรือมัด ค้นมัดเข่านะ หาเราแต่ปั้นหมอกะได้ มื้อได้สิปั้น บ่อยากให้จอดบ่เดี๋ยวนี้ บ่อยากให้จอด
อยากให้คอยออกอยากให้นั่งอยู่นี่ ยันบริกี้ นั่งนั่งนั่งเรื่องนะ โดยโดยโดยนั่งเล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 ย คันคันเขาโบนั่งนะจนเขาจอดเด้ ลงมา
ได้แปดสอบ
เอาแล้วแล้วลงดอก เอาไว้ใจ ปากเลยค่ะ ไว้ฉันเล่า ป้าเดี๋ยวไปไว้อยู่เล่าเดี๋ยวไปไว้อยู่ป่า เอามาเบิด เออระวังเนาะ
โน่หมอก็เก่งและหมอ ถ้าเบิ่งเด้อหมอสิเอาขึ้นเหล้าหมออีก ยืนหาน้ำลบเด้อ มาพี่ มาพี่มา เอาลูกหมอนี่ <laughs>
ไปหาแม่นั่นแม่นั่นหาแม่หาแม่
โอ้ยมาหามึงเอ้ย